ไอ้ของวันที่ ไอ้ศูนย์ไหม ใส่ปฏิทินพอวันพี่น้องปฏิทินพอวันเสียงเสียงเสียงโอ้ จะได้เสียหรอบัดที่นี่ คือมาเสียงแต่ละบัดที่นี่
เป็นเสียง
เป็นเสียงเสียงละบัดที่นี่เอาของงวดวันที่1กรกฎาคมแต่เฮาเสียพี่น้องไปเมืองของต่องวดเลยของวันที่16กรกฎาคมพร้อมกันสำหรับปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับ เอาคือเป็นใช่เหรอใช่เหรอ อยู่ในนี่ติ
นี่
เอาคืออยู่ในส่วนในโอ้ตัวใดล่ะพี่น้องตัวใดล่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเมืองกันครับผมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเด้อสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วครั้งแรกนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมงวดวันที่1กรกฎาคมบ่แม่น16โอ้ยว้าวผิดพอวันสวัสดีครับ
ครับ
โอ
ดี้ดีดี
ยเป็นจังได
ฮะ
FC เพิ่นให้ตามปฏิทินพอวัน เดี๋ยวขออนุญาตเด้อครับเด้อนะครับ
เบิ่งให้เจ้าเบิ่งมันออก 1080แม่
ใส่ นี่เด้นี่92นี่เด้ใหญ่นี่แม่92รถทอวันนี่
92
โอ้
นั่นคอยบอกมือนั่นบ่อยากซื้อ
นะครับ
ใส่ตัวมันออกหนึ่ง
เจ้า
นี่นะครับ
นั่นที่ท้ายรถนั่น
หมอเขาจะเบิ่งนี้
นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับเด้อนะครับสำหรับแนวทางของ
นี่
บ่แม่น
ปฏิทินพ่อวันนะครับในงวดวันที่1 กรกฎาค
เลขออกหนึ่ง
นี่น่ะ
ม
เออนั่นล่ะ
20 ตัวนี้ตา
มันมีอยู่น่ะเห็นบ่80น่ะ
ใช่
เดือนเอาเดือนนังนี่
อันนี้เดือนมิถุนาตัวนี้ โอ้
น่ากรกฎาค
งวดวัง082มุ้ยเกือบแม่น7เกือบแม่นแตก3ตัวตัวนี้
ม
เอาบ่เป็นหยังครับผมท่านผู้ชมนะครับปฏิทินพ่อวันนี่ก็ อันนี้ของเดือนกรกฎานะครับ1กรกฎานี่ครับพี่น้อง นี่เด้องวดของ1กรกฎาคม456เอา456นะครับหลายท่านก็น่าจะได้ไปแล้วเด้อสำหรับแนวทางของพ่อวันนะครับเพราะว่าเขาให้ก่อน
เลข เลี่ยงกันตัวนี้
ถอยไปนะครับบัดนี้เขาจะมาตามของงวดวันที่16ให้เป็นของวันที่16เลยนะครับเพราะว่าวันที่1เนี่ยเขาก็ให้ไปแล้วในคลิปก่อนเนาะในสำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับเขาให้ก่อนไปนะครับมันเขาเอาล่วงหน้าเลยคือของวันที่16นะครับให้พี่น้องเอาก็อย่าลืมนะครับเด้อ456นี่ก็ให้เอาไว้นำนะครับเพราะว่าเป็นตรงงวดของเพิ่นนะครับเป็นตรงงวดของปฏิทินนะครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับ1กรกฎาคมแต่เราจะพา FC ตามต่อถึงวันที่16กรกฎาคมกันเลยเอาก่อนล่วงหน้าเลยนะครับใช่ตาวันที่16ตัวใดเราบัดนี้ เห็นบ่
มันบ่มี
เอ้าคือมาจอดมาที่นี่ตา เอ้า16แต่งวดต่อไปสิออกนี่คืองวด1กรกฎาคมนะครับผมแต่ว่าเฮาสิอันนี้ครับผมเฮาจะเอาให้พี่น้องเฮามึงล่วงหน้าเลยคือ1งวดนะครับ1งวดก่อนนะครับงวดก่อนก็คือว่า1กรกฎาคมเฮาให้พี่น้องมาเมือง16กรกฎาคมรับไปเลยนะครับเอาทั้ง2งวดพร้อมกันเลยนะครับเอาทั้ง2งวดเลยนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้ลงทุนวิเคราะห์
เลขอย่างน้อยบาทนี่
เฮ้ย ตัวใดล่ะตา มันก็เป็นเลขแฝงๆเข้าไปสั่นเนาะนี่เนาะ
แหวงกัน
ตัวไหนแล้วครับนี่พี่น้องแคปหน้าจอ0 0ใดเลยนี่ เอาเข้าใกล้ก่อน
05 เออ025
025
025ได้นั่น
เลข2บ่ตา
เลขสองนี่ตัวนี้ตัวเลขสองตัวกลาง
01บ่ 015บ่
บดฉันก็015
เอาผมว่า015ได้นี่เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวมือบ่นิ่งเดี๋ยวขออนุญาตจับมือนิ่งใหม่ๆก่อนเอาผมว่าเป็นเลข1ได้ตาเอามึงดีๆมึงดีๆพี่น้อง เพิ่นขึ้นมาแฝงเถอะน้องบัดทีนี้เดี๋ยวคนจะซูมเด้อนี่
หนึ่ง
พี่น้อง FC เห็นเป็นตัวใดครับโอ้ยสมัติเอามึงดีๆครับมึงดีๆ เพราะว่าเป็น0เป็น1เป็น5นะครับผมนะครับเพิ่นแฝงในภาษาจีนเลยไหมครับผมนะครับของงวดวันที่16เด้อนะครับเฮาเมืองขามงวดเลยนะครับเพราะว่าวันที่1กับตัวนี้นะครับวันที่1ก็คือ4 5 6นะครับงวดตรงโตของเพิ่นก็คือ1กรกฎาคมก็ตัวเลขที่ ได้ก็คือ4 5 6นะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านนะครับบัดเฮาเมืองก่อนนะครับ เมืองอีกงวดต่อไปเลยคือ16กรกฎาคมให้ต่อกันเลยนะครับผมพี่น้องแต่เพิ่นมาแฝงกันสิไหม
เออเบิ่งสี่ศูนย์
เห็นตัวใด
025 015
025 015เนาะ เพราะว่าหางหากับเงามาต่อเลข 1
บ่ห้าก็โอ้บ่หนึ่งก็เจ็ดล่ะ
บ่1กับ7 น่าจะเป็น075หรือ
อืม อืม
015หรือ025เอาพี่น้องเป็นไปได้เนาะครับเนาะเดี๋ยว โอ้ยมันก็เป็นสีลายๆตาเดี๋ยวขออนุญาตเอา แนวมาเขียนให้พี่น้องเฮา เอาไม้มาเขียนให้พี่น้องได้เป็นอย่างมานี่เอาไม้ขออนุญาตเด้อครับพี่น้องเอาไม้ มาฉีดให้นะครับเพราะว่ามันอยู่นี่ อันนี้
เออ
เป็นเลข0เนาะ
เลขศูนย์นั่น
โอ้ยมือก็เป็นสีสั้นๆเถอะเนาะนี่เนาะนี่เลข0โอ้ยมือก็เป็นสั้นๆเนาะเอาครับนี่เลข0ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นเลข1ครับบ่เลข1กับเลข7แต่ตัวนี้หาแท้นะครับหาเงา
หาแท้หาแท้ตัวนั้น
หางเงามานี่ครับผมนะครับตัวนี้พี่น้องว่าเป็นตัวใดครับผม ว่าเป็นปริศนาเลยเด้ครับผมนะปริศนาเลยครับผมนะครับ0 7 5 0 1 5หรือ0มองนี่ก็เป็น1ก็ได้เด้ครับนี่มองนี่
อืม
เห็นบ่นี่ นี่เป็นเลข1ก็ได้เด้นี่0 1 5 0 7 5เอาพี่น้องคือชัดเจนแถวบัดที่นี่เอา ลองวิเคราะห์เมืองเพิ่นคือเขามาอยู่ในภาษาจีนเนาะบัดที่นี่น้องของงวดวันที่16นี่ครับผม6กรกฎาคมนี่นะครับเพราะว่างวดนี้เฮาให้มาเมืองนะครับให้เมืองล่วงหน้าเด้อครับเด้อนะครับพี่น้องก็สิว่าเอ้ามันเป็นงวดวันที่1กรกฎาคมคือให้มาเมืองงวดของวันที่16กรกฎาคมนะครับก็อยากให้เมืองทั้ง2งวดนะครับพร้อมกันเลยล่วงหน้าเลยนะครับคืองวดตรงงวดของงวดที่สิออกนี่คือว่า1 กรกฎาคม
งวดวันที่ 1กรกฎาคมนี่มัน
4
456
4 5 6นะครับตรงโตเลยบ่ต้องแปลเลยครับเพราะว่าเพิ่นห่างให้แล้วนะครับ
ตรงตัว
เพิ่นห่างให้แล้วแต่ว่า พาพี่พี่น้องมาเมืองล่วงหน้างวดหนึงเนาะคือของวันที่16นะครับแต่เพิ่นกลับมาคือมาเป็น จังซี่เนาะนี่เนาะนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเฮาเฮ็ดดีๆแล้วก็แคปเด้อครับผมเอานับ1นับ2นับ3แคปเด้อพี่น้อง แคปไว้ครับผมแคปไว้เอาแคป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 0 15075นะครับหรือเป็นตัวใดจังใดกับพี่น้องเฮานะครับผมก็วิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของวันที่1กรกฎานะครับขึ้น3ค่ำ เดือน8นะครับตรงกับวันศุกร์เด้อนะครับผมนะครับขึ้น3ค่ำเดือน8นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับของงวดวันที่1กรกฎาคม2565นะครับจากใดก็ยังคงเป็นแนวทางคือเก่าเด้อพี่น้องเฮานะครับผมย้ำว่าเป็นแนวทางเอาเพราะวันคือยังเกี่ยมเขาแง่งเท่านั้นเนี่ยนะ งวดวันหนึ่งคือจังว่าได้92พ่อได้ใส่พ่อได้ซื้อน้ำมันเติมอยู่
เออ เออ
ฝันบ่ครับฝันว่ารถ
ฝันว่าขี่รถนี่แหละรถมันมาถอยนี่ล้อหลังมันถอยนี่
ถอยก็มาตรงโตเลย
ต้องถอยมา บอกย่ายแล้วบอกซื้อว่า9229ผัดมาซื้อถลองก็ซื้อ39 39มือนั้น
9339
เออ
โอ้นี่ครับผมตรงโตเลยนะครับพี่น้องเพราะวันเพิ่นกับพ่อได้อยู่ครับผมนะครับแต่กับผู้เฒ่าซื้อเลขเนาะนะครับ100 200นะครับก็ถือว่ายังดีนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับของตาวันนะครับปฏิทินเงินล้านนะครับก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อนะครับเดี๋ยวเอมินขออนุญาตไปเขียนให้นะครับไปเขียนแจ้งให้นะครับว่าปฏิทินเงินล้านของงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับสิเป็นตัวใดจังใดนะครับเอมิน ให้เมืองตั้งแต่1กรกฎาคมถึง16กรกฎาคมเลยนะครับผมแต่ว่า16กรกฎาคมนี่เป็นโต๊ะแฝงๆครับพี่น้องเดี๋ยวเนมินเป็นคนอนุญาตไปเขียนให้จะเข้าเด้อนะครับผมนะครับเตรียมเจ็บเด้อพี่น้อง นะครับท่านผู้ชมนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวเอมินก็ขออนุญาตแจ้งให้นะครับอาจจะหลาย
อย่าเว้าอย่าเว้า
ชุดแน่นะครับผมเพราะว่า ในชุดนี้นะครับผมก็คือว่าที่เขียนให้ก็คือว่านี่คืองวดของ1กรกฎาคมนะครับผมนะครับนี่คืองวดของวันที่16กรกฎาคมแต่ว่า เห็นต่างกันนะครับเนาะนะครับเอมินก็เขียนในงวดวันที่16กรกฎาคมเขียนให้ทุกท่านเห็นเลยนะครับนั่นก็คือบางเพราะวันกับบางท่านก็เห็นเลข0เลข1เลข5บางท่านก็เห็นเพราะวันก็ว่าเห็น075บางท่านก็ว่า025นะครับเลยเขียนในจำนวนนี้มาวนๆให้เลยนะครับผมนะครับถ้าว่า3ตัวแตกนี่ครับบ่ถือว่าหลายตัวเด้อครับพี่น้องหรือท่านเป็นอ่องก็ไปจับเอาในนี่ก็ได้นะครับสำหรับ2ตัวนะครับเอ็มก็ขอจับให้นะครับ01 05 45 56เท่านี้นะครับหรือท่านใดจะไปจับเอาในนี่ก็สามารถไปจับเอาได้นะครับผมสำหรับแนวทางของปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับผมนะครับเอ็มก็ต้องอยากแจ้งให้เลยเด้อนะครับเอาเตรียมแคปแคปแคปพี่น้องแคป
แบบเด้
แคปเลยครับผมแคปได้เลยนะครับแคปได้เลยนะครับเด้อนะครับ
อพี่น้องเอ้ย เลย
แคปนะครับผมแคปได้เลยนะครับปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ ตัวที่ว่าตัวเลขนี่ก็คือว่าให้ตั้งแต่วันที่1เมืองของวันที่1กรกฎาคมและก็ดูของวันที่16กรกฎาคมพร้อมกันเลยนะครับผมนะครับอย่างใดก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อนะครับผมนะครับยังคงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามเด้อพี่น้องเฮานะครับสำหรับท่านใดที่แวะเข้ามาครั้งแรกนะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้น้ำแน่นะครับผมนะครับเพราะว่านะครับขอบคุณ FC หลายๆนะครับ
ครับครับครับสวัสดีคร
ครัับมาตาไทย
บ
FC สวัสดี FC ครับผมนะครับโอ้นะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามครับผมสบายดี
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ <laughs> แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ
ครับ
เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะงั้นต้องขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
อืม
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสียงโชคลองเบิ่งเนาะ
บูชาไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอได้เจ้าค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอเห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะทิ้งโตกับถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง